สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะคะพรุ่งนี้เลขรัฐบาลไทยออก เย็นจิตพรทีวีก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีนะคะขอบคุณจากใจจริงค่ะ เย็นจิตพรทีวีก็จะได้มีกำลังใจ ใช้หัวสมองคิด ว่าจะทำสูตรไหนให้เข้า พยายามและตั้งใจทำแต่พยายามเต็มที่ตั้งใจทำเต็มที่ถ้ามันไม่เข้าก็จำเป็นเนาะเพราะไม่มีใครรู้ทั้งนั้นล่ะค่ะว่าเลขจะออกตัวไหนเราก็จะรู้พร้อมๆกันกับวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทุกวันที่สิบหก แต่ละเดือนทุกวันที่หนึ่งแต่ละเดือนไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าเลขสองตัวท้ายออกอะไร สามตัว บนออกอะไรเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะอ่ะทีนี้เราก็มาดูค่ะ ดีใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านชื่นชอบดีใจว่าแม่สาวดำเอามาเทียบกันเอามาวาง ติดกันแบบนี้ดูง่าย จ้ะขอบคุณมากๆคนเราก็ คิดคนเดียวก็คงจะไม่ไม่ได้ดีหมดนะเนาะถ้ามีคนอื่นแนะนำมาเนี่ยเราเย็นจิตพอดีก็ดีใจแล้วก็พร้อม น้อมรับและเอามาทำตามก็ปรากฏว่าทำประสบผลสำเร็จ จากการที่เอาสูตรหรือแนวทางที่ได้มาจากทั่วสารทิศ เก็บงวดเก่าไว้เอาได้ได้งวดใหม่มาก็เอามาเทียบนะอ่ะอันนี้ดูค่ะดีใจที่ถูกใจแล้ว วันที่หนึ่งเมษายนดูนะคะก็ออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ปู่เจ๊กนะคะแล้วก็หลายท่านที่คอมเมนต์มาว่าไม่เห็นเลขปู่เจ๊กแม่สาวดำช่วยตามเลขปู่เจ๊กให้หน่อยโอ้ยเอาลงไปหลายครั้งแล้วนะ อืมมาสร้างว่าแต่ อ่ะหนึ่งเมษาเข้าที่หกศูนย์ศูนย์หกเอามาวันที่ สองพฤษภาเข้าที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ แล้วก็มาที่วันที่สิบหก ปู่เจ๊กเข้าสามตัวและสองตัวบนล่างนะคะอ่ะงวดนี้มาหรือยังมาแล้วค่ะเดี๋ยวในอยู่ตรงไหนเนอกบ้านนี้ โอ้ย โอ้นี่ โอ้ยอยู่คนเดียวค่ะพี่น้องแล้วก็ วางผิดวางถูกอยู่อ้าว มาแล้ว พัมพัมพัมตาระดำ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  <laughs> นี่ค่ะ เออเอาวางคู่แบบนี้ดีใจแล้วเพิ่นว่าเนี่ยโอ้ย จะเป็นเย็นจิตพรทีวีก็ดีอกดีใจที่ เอฟ ซี อ่า นิยมชมชอบมาว่าเออวางวางแบบนี้แหละ อ่าชัดเจนดีเออนอนนี่เนาะเอา เนี่ยได้ เอาเฮ็ดได้ถูกใจมันก็ดีตัว มีคนแนะนำมีคน ให้ออกความคิดเห็นเขาก็จะได้อันหูจักเฮ็ดไปเนาะก็ทั้งสุดท้ายมันก็ถือกันได้เนาะเอาเฮ็ดแบบนี้ล่ะโอเคบัดนี้บัดนี้ก็บัดเฮาก็เบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ ขวามือแม่คุณแม่เป็นเลขที่ออกมาแล้วนะคะนี่นี่นี่สิบหกพฤษภาคมนี่ อันนี้เป็นเลขวันที่หนึ่งมิถุนายนค่ะนะอ่า ที่ขวามือคุณแม่เลขที่ออกแล้วเรามาเทียบกันปู่เจ๊ก อ้าวคนที่คอมเมนต์มานั่น เห็นหรือยังหลายท่านก็คอมเมนต์บอกว่ากดหาแล้วไม่มี มี พิมพ์ เข้าไปช่อง YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่ารุ่งพรเทวีพารวย นั่นนะคะ เขาเขาเห็นกันใกล้จะหมดประเทศแล้วนะ <laughs> คุณไปอยู่คุณให้ลูกหลานทำให้ก็ได้เนาะ เออเอา หาจนเจอค่ะยังไงก็ต้องเจอไม่ได้อยู่ในหลืบไหหรอก <laughs> คันนี้นะคะเลขปู่เจ๊กจ้า เลขปู่เจ๊กอ่าต่อมาเลข ใครเอ่ย ต่อมาต่อมา ต่อมา เอ่ยละเออเออเอ่ยเอ่ยต่อมาแล้วต่อไป <laughs> อ่ะ แม่ย่าไพรีก็ไม่แพ้ปู่เจ๊กนะคะ นี่มาดูกันได้เลยหลักฐานที่มีอยู่ชัดเจนชัดแจ้งแดงแจ๋เด้อพี่น้องเลย อ้าว นี่นะคะหนึ่งเมษายนแม่ย่าไพลีค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็มา สิบหกเมษายนก็เข้าอีกนะคะแม่ย่าไพลีนะคะอ่า ต่อมาสิบหกพฤษภาก็เข้าอีกนะคะแม่ย่าไพลีสาม นะคะ ปู่เจ๊กกับแม่ย่าไพลีเข้าติดกันเลยนะคะคนละสามงวดถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่งวดนี้ปู่ปู่เจ๊กกับแม่ย่าไพลีดูว่า จะเข้าไหมอ้าว มาดูกัน นั่นล่ะ นั่นล่ะของแม่ย่าไปไหนเนาะบัดนี้ไม่ แม่ย่าหลุบไปไหนเนาะนี่ <laughs> แม่ย่าจ๋าไม่ยืดเส้นละโอ้นี่มาแล้ว นี่นะคะ นี่ดู ของแม่ย่าไพลีนะคะ เห็นไหมคะ อ่าแคปเลยบาทนี่แคปเลย แคปเลยนะคะ เป็นไงคะถูกใจแล้วใช่ไหมคะทำแบบนี้เนาะอืม ให้มันรู้ไปสักมั่งใช่ไหม <laughs> มาค่ะนี่เลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะมา แม่มีปู่เจ๊กกับแม่ย่าไพลีนะคะเข้าคนละสามงวดตรงกันไปเลยแล้วงวดนี้ จะมีใคร ปู่เจ๊กจะมีใครเข้าใครหลุดป่านนี้เนาะอ่ะ มาทีนี้ อาม่า อาม่า ก็มาแล้วนะคะอาม่า อ่าดูเลยค่ะแคปเลยนะคะนี่งวดที่งวดที่ผ่านมาก็เข้า นะคะนี่งวดนี้ค่ะ อ่าเห็นไหมคะ อาม่า ดูนะคะขวามือเย็นจิต ชุด สิบหกพฤษภาที่ออกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็หนึ่ง หนึ่งมิถุนายนนะคะ เห็นไหมคะบาทนี่เห็นบอเห็นบอ เห็น เห็นบอ ปู่สามแปดแปดแล้วก็ปู่นาโคนะคะ ต่อมาค่ะ แม่ย่าศรีดาจันนะคะเข้าที่ เก้าศูนย์นะคะ อ่าแม่ย่าศรีดาจัน แม่ย่าศรีดาจันให้มา ก็เข้าที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะอ้าวทีนี้งวดนี้ท่านให้มาแล้วนี่นะคะ แม่ย่าศรีดาจันงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ งวดนี้จะเข้าไหมแม่ย่าศรีดาจันนะคะ ปกติแม่ย่าศรีดาจันจะเข้าบ่อยมาก มาตอนหลังแม่ย่าไพลีแซงทางโค้งเลยอ่ะ แม่ย่าไพลีปู่เจ๊กแซงหมดเลย ปู่นาโค <laughs> นะคะอ้าว ดูนะคะดูนะคะ แคปไม่เห็นเอาให้แคปให้ดูชัดเจนดีเนาะแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อ่าเผื่อเราหลงลืมนี้ไม่หลงลืมเลย ดูวันเที่ยวนะคะ มาทีนี้ปู่สามแปดแปดค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเก้าศูนย์นะคะงวดนี้ก็มาแล้วค่ะ ดูนะคะ งวดก่อนปู่สามแปดเข้าเก้าศูนย์ตรงๆบนนะคะเอางวดนี้มาแล้วจ้ะ นี่นะคะ อ้าวขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ ไม่รู้เลขจะออกไหน <laughs> นะคะ เออเลข เลขแม่ย่าอยู่ตรงนี้นะวันนี้ เลขปู่องค์อาจย่าดอกไม้ยังทางไหนเนาะมัน เอาหาหาหา เอามา ปู่เกี้ยง อ่ะนะคะ หลักฐานชัดเจนค่ะนี่ของงวดนี้นะคะเห็นไหมคะ อ้าวแคปเอาเลยค่ะเอออย่างนี้เนาะขวามือเยจิตนี่คือเลขที่ออกแล้วงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนด้านซ้ายมือเยจิตนะคะ อ่าเทียบอย่างนี้นะคะเทียบอย่างนี้นะคะ เอามาทีนี้ใครเอ่ย อ๋อ ถ้ามัน เกินสิบนาทีก็ไม่ได้นะคะ แม่ย่าบางบทแม่ย่าเขียวอ่อนปู่ศรีสุโธ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ อ่าแล้วไอ้หลักฐานปู่นาโก ก็อยู่ในหมดแล้วบ้านี่ นะ ไม่ใช่หมดละ อืม ไหนรอบบันนี้ เห็นอยู่แมบแมบเมื่อกี้นี่ เห็นอยู่แมบแมบไปนี่นู่นนี่อ๋อไป เอาขึ้นมาอยู่เพีย อืม มาอยู่นี่เฉยเลยตัวนี้ มันละมันไอ้ จับไปจับมาบ้าง กล้วยไส้ควัน เอาไปมาหาบ่เห็นจ่อยนะ <laughs> พอหาบ่เห็นแล้วก็ลืมตัวบัดนี้เพราะว่ามันหลาย <laughs> เอ๊ะเห็นอยู่ตรงไหนเนาะปู่ ปู่อ่านญาติดอกไม้นี่เนาะ แล้วก็หา อ่ะแล้วก็มาตามต่อกันเลยนะคะทุกๆท่านต่อจากคลิปนี้แหละค่ะ ยังไม่หมดนะคะปู่ย่าสวนธรรมนะคะยังเหลืออีกห้าหกท่าน ในคลิปนี้ก็พอก่อนนะคะเพราะว่ามันเกินเวลานะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะ ต่อจากคลิปนี้ก็เป็นคลิปปู่ย่าต่ออีกนะคะจะได้หมดเป็นล็อกๆไปเนาะอ่าโชคดีนะคะ